ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายของ eFootball สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนได้มีการปิดอัปเดตครั้งใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เมื่อเปิดมานะครับก็จะกลายเป็น eFootball สองพันยี่สิบสี่ เลยนี่นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูเลยกันนะครับว่าคลิปนี้การส่งท้ายของ eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้าง หรือว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดของการปิดอัปเดตนะครับมีเพิ่มเติมยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการปิดอัปเดตครั้งใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือปิดตั้งแต่วันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับจะเปิดอีกทีช่วงของวันพฤหัสเลยทุกคนหรือว่าปิดตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะครับย้ำนะครับว่าปิดตั้งแต่วันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับจนถึงวันพฤหัสครับทุกคนก็คือระหว่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับปิดยาวถึงสี่วันเลยด้วยกันนะครับก็ระหว่างนี้นะทุกคนอดใจรอกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นการปิดอัปเดตครั้งใหญ่ทุกคนก็ระหว่างนี้นะครับทุกคนนะครับ เอาเกมอะไรมาเล่นแก้ขัดกันบ้างหรือว่าเล่นเกมอะไรแก้ขัดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับเผื่อว่าว่างๆผมจะได้เข้าไปเล่นด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตครั้งใหญ่ยาวถึงสี่วันเลยด้วยกันนะครับก็ มาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับคลิปอำลาของ eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับมีอะไรหายไปบ้างหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปกันบ้างทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์ล่าสุดของ eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับมีอะไรกันบ้างทุกคนก็คือ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะทั้งหมดที่เป็นแพ็คสุดท้ายของ eFootball สองพันยี่สิบสาม ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ Michael Owen นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาคือแพ็คของ Player of the Week นะครับก็มีใครเปิดได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ สำหรับแพ็ค Future คือสโมสรสุดท้ายเป็นสโมสรของ Manchester City นะครับต่อมาคือแพ็คทีมชาตินะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับทีมชาติ Worldwide นะครับ และต่อมาคือแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวโดยไอเทมของ Norwegian Contract นะครับผมก็หมดอายุแล้วทั้งสองแพ็คเลยนะครับก็หลังจากการอัปเดตครั้งใหญ่นี้นะครับจะมีแพ็คเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายทุกคนก็มีการ อัปเดตเพิ่มเติมยังไงก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนยังไม่มีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการหมดอายุไปทุกคนเริ่มที่การแจกฟรีเทม Change Deal นะครับวันนี้ก็มีการหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่เกมปิดไปนะทุกคน รวมไปถึง Challenge Event ของ National Team ทุกคน Challenge Event ของ Unlimited นะครับหรือว่าการแจกฟรี ห้าสิบ ทองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Challenge Event ของทีมชาตินะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรี ห้าสิบ ทองนะครับก็ สี่อีเวนต์ทั้งหมดนี้นะครับหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าหลังการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับจะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่เป็นรูปแบบไหนหรือว่าเป็นการแจกฟรีรูปแบบไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ และต่อมาคือการแจกตำนานฟรีนะครับวันนี้ก็มีการลุ้นฟรีไป สิบเอ็ด ครั้งนะครับก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับหรือว่าเปิดได้ตำนานกี่ครั้งกันบ้างเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับหรือว่าใครที่ เกลือทั้ง สิบเอ็ด วันก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับสำหรับการแจกตำนานฟรีตรงนี้นะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Match Pass นะครับก็มีการรีเซ็ตเช่นกันนะทุกคนก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือว่ามีการแจกฟรีเป็นรูปแบบไหนนะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass ของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และต่อมาคืนนี้ทุกคนมีการแจกฟรี สามร้อย ทองนะครับสำหรับเมื่อเกมเปิดนะทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นการแจกฟรีสำหรับใครที่เล่นครบ ห้าสิบ แมตช์นะครับก็รับฟรีทันที สามร้อย ทองเมื่อเกมเปิดนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้ทำการลงรายละเอียดการแจกทองฟรีไปแล้วคร่าวๆนะครับ และต่อมาคือในส่วนของนักเตะที่มีมาแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีตำนานคนไหนกันบ้างนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะมีใครที่เข้ามาให้แจกฟรีกันบ้างนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตคร่าวๆสำหรับสิ่งที่ส่งท้ายของ eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกคนหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสาม ก่อนปิดอัปเดตนะครับก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนทุกคนอยากเห็นอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างคนว่าจะเป็นการแก้ไขต่างๆนะทุกคนหรือว่าการปรับปรุงต่างๆนะครับรวมไปถึงนักเตะต่างๆหรือแพ็คต่างๆนะครับก็อยากให้อะไรเข้ามาใหม่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยเลยนะครับสำหรับการปิดอัปเดต สี่ วันของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับอยากให้ตัวเกมแก้ตรงไหนรวมแก้ของ gameplay นะครับแก้ระบบของกองหลังกองหน้าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแก้ระบบของแผนการเล่นนะครับอยากให้นักเตะคนไหนมากันบ้างก็ลอง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับผมเองก็อยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับอยากให้ตัวเกมนะครับมีการแก้ไขตรงไหนกันบ้างหรือว่ามีการปรับปรุงตรงไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่าระหว่างนี้นะครับทุกคนหาเกมอะไรเอามาเล่นกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับเผื่อว่าผมว่างๆนะครับจะได้เข้าไปเล่นกันด้วยทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีการประกาศเพิ่มเติมนะครับก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอย้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะทุกคน eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับได้จบสิ้นหรือว่าปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอเจอกันอีกทีในส่วนของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ก็สำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับมีใครชอบกันบ้างหรือว่ามีใครคิดถึง pes สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก่อนเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับได้มีการปิดอัปเดตครั้งใหญ่เป็นการอัปเดตภาคใหม่ทุกคนก็ย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะปิดตั้งแต่วันจันทร์นะทุกคนอังคารพุธจนถึงวันพฤหัสนั่นเองนะครับก็เจอกันอีกทีก็คือวันพฤหัสเลยเนี่ยนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนของวันพฤหัสนะครับจะเปิดเวลาไหนหรือว่าจะเปิดตอนกี่โมงก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการอัปเดตหรือว่าต้องรอดูการประกาศเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทำการเน้นย้ำให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่าตัวเกมได้มีการปิดอัปเดตไปนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะทำการหยิบยกมานำเสนอหรือว่าอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACKM TERMGAME ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ